ถามมาว่า บ้านปลูกใหม่แล้วก็จะจัดดอกไม้จะใส่แจกันสวยๆไว้มุมบ้านต่างๆแขวนอะไรต่อมีอะไรที่หน้าต่างนะครับแล้วก็มีไม้หงไม้แห้งทำได้ไหม นี่เป็นคำถามนะครับจากพี่น้อง
คือ เขาเรียกอะไรล่ะ จะเรียกว่ารสนิยมหรือเปล่า
จัด
ครับ
ครับ
หรือ
รสนิยม
คือแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
อือฮึ
ใช่ไหม
ครับผม
บางคนนี่ชอบเป็น เครื่อง
เครื่องลายครามครับ
ถ้วยจานเครื่องลายคราม
ตู้ไม้สักอะไรแบบนี้
แหมได้เวลาได้เอามาเช็ดอยู่นั่นลูบอยู่นั่นแหละมาโอ
เจ็ด ครับ
ค้รับ
ก็คือ จะชอบต่างกัน
อือฮึ
บางคนก็ชอบจัดสวน ให้บ้านได้มีสวนได้มีร่มรื่นดูสบายตาสบายใจ
ครับ
หรือในแถบกรุงเทพอ่ะพื้นดินมันแพง
ครับผม
มันไม่มีอาณาบริเวณกว้างๆ
ครับ
ก็จะต้องอาศัยกระถาง
อือฮึ
เอากระถางมาตั้งตามมุม
แขวนเลยครับอือฮึ
ตามมุมตามมุมหรือชายคาเนี่ยเอาดอกกล้วยไม้มาแขวนทำให้มันดูแล้วมัน
สบายตา
แหม
สบายตา
สัมผัสกับธรรมชาติด้วยคือไม่ใช่เป็นปูนเป็นอิฐอย่างเดียว
ครับ
อือฮึ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ย
ครับผม ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรจากบทบัญญัติ
คือถ้าจะไปขึ้นถ้าไป เกี่ยวข้องกับความเชื่อ
ครับ
ที่เป็นอะกีดะห์อันนี้มันจะฮาราม
ครับผม
เช่นคนบางคนเนี่ย เวลาปลูกบ้านเขาต้องปลูกต้นมะยมหน้าบ้าน
ครับ
ปลูกแบบมีความเชื่อ
อือฮึ
ครับ
อย่างเงี้ยไม่ได้
อ๋อคนจะได้นิยมชมชอบ
เพราะ คนจะได้นิยมชมชอบเอาตรงคำว่ายม
ครับ
เพราะว่าต้นมะยม
ครับ
ปลูกต้นมะยมไว้หน้าบ้าน
ครับ
แล้วก็ปลูกต้นขนุนไว้หลังบ้าน
เพราะ
จะได้ไม่ตกอับจะได้มีคนหนุนเนือง
ครับผม
อ๋อ
ได้ถ้าปลูกอย่างนี้ปลูกเป็นอะกีดะห์
ไม่ได้
ไม่ได้
อือฮึ
ครับ
ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับอะกีดะห์
ครับ
แต่ถ้าปลูกเพื่อความร่มเย็น
อือฮึ
หรือเพื่อกินลูกมันจะขึ้นหน้าบ้านขึ้นหลังบ้าน
ได้ทั้งหมด
ขึ้นตรงไหนก็เอา
ครับ
ครับ
ตอนนี้พวกเราเวลาปลูกบ้านเนี่ยบางทีมันก็เกี่ยวข้องกับชิริกด้วยเหมือนกันแหละ
ครับผม
นะ
เกี่ยวกับฮวงซุยฮวงจุ้ยครับ
ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ย
หน้าบ้านหันไปทางไหน
อือฮึ
หันทิศตะวันออกทิศตะวันตกหัน
ครับ
ไม่ได้ดู
ต้องดูช่องลมทางลม
บันไดนี่เขาเรียกกระไดอ่ะ กระไดคู่กระไดขี้
อือฮึ
ครับ ตรงนี้ต้องมีกี่ขั้นตรงนั้นต้องมีกี่ขั้น ครับ
ก็มีกระไดผีกระไดคน
มีครับ
เลขคู่
คู่สว่าผี
เลขขี้เลขขี้กระไดผี
ขี้ละคน ขี้ผี
เลขคู่
คู่คน
ใช่
ครับ
เลขขี้
อือฮึ
ก็ต้องเอาเลขขี้ 3 7 9
ผมคุย เรื่องนี้ไม่รู้เรื่องครับเกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทัน เพราะงั้นจะตกแต่งบ้านเนี่ยเอาตามรสนิยมแล้ว
ครับ
อือฮึ
อยู่แล้วมันสบายใจแล้วมันดูรื่นรม
ที่เราต้องการเลย ครับ
ครับ
ปลูกทำซุ้มไม้ถ้าคนโบราณเนี่ยนะ
อือฮึ
เหมือนนึกถึงบรรยากาศโบราณเนี่ยหาไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ สมัยโบราณเนี่ยเขาจะมีต้นกระดังงาไว้ที่โอ่งล้างตีน
อ๋อ
ครับผม
นี่ผมไม่ได้ใช้ภาษาหยาบนะ
อือฮึ
เขาเรียกโอ่ง
กระดังอะ
ล้างตีนจริงๆแล้วก็มีกระบวยตัก
ครับ
อือฮึ
ไว้ล้าง
ครับพอแขกมาก็ เอากระบวยตักน้ำดื่ม
คนรุ่นใหม่เขาเรียกเท้า กระบวยไว้
ครับ
ตรงกระได
ครับหัวกระไดเขาเรียกหัวกระได
ตรง กระไดเขาเรียกแล้วก็ตรงโอ่งล้างตีนก็
ครับ
ครับ
จะมีต้นจำปา
ต้นจำปาต้นจำปีครับ
จำปี แล้วก็มีกระดังงา
อือฮึ
ครับ
พอเย็นๆมาเนี่ยโอ้โหกลิ่น
กลิ่นหอมเชียว
คุ้งเลย
ครับ
ต้นราตรีนี่ห้ามปลูก
อุตพิษอะไรนะ
ตะพิษ
อุตรพิษต้นอะไรต่ออะไร
ครับ
ถ้ามันมีความเชื่อแฝงอะไรอย่างนั้นน่ะมันไม่ได้
อือฮึ ไม่ได้ครับ
นี้เราปลูกเพื่อให้ได้กลิ่นหอม
ครับ
ครับ
ให้มันสวยงามให้มันดูแล้ว
อือฮึ
เป็นอยู่กับสัมผัสธรรมชาติอะไรต่ออะไรเอาเลยเอาให้เต็มที่แล้วแต่รสนิยมของใครอันนี้มันเรื่องดุนยาไม่ใช่เรื่องศาสนา
ครับผม
ครับ
ไม่ถือว่าเป็นบิดอะห์
ได้เต็มที่
ไม่เป็นบิดอะห์
ไม่ต้องหาหลักฐานสั่งใช้
ครับ
ไม่ต้องจะเอากล้วยไม้ยี่ห้อไหนมาแขวนชายคาให้มันดูดีไม่ถือว่าเป็นบิดอะห์แขวนเถอะ
ครับ
แขวนเลยแล้วไม่ต้องถามฮุกกลมด้วย
<laughs> ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่กล้วยไม้แล้วเดี๋ยวนี้จะเป็นบอนสีแล้ว ต้นบอนสีกำลังฮิตอยู่นี่อาจารย์ครับคือถ้าเกิดเรื่องของ
คือไอ้ประเภทต้นไม้เนี่ยขอนิดนึงนะ
ครับ ไม่มีปัญหา
ไอ้ในสมาคมชมรมต้นไม้เนี่ยเขาก็จะโปรโมทกันเป็นระยะระยะ
อือฮึ
สมัยก่อนไอ้ต้นดอกกระดาษไอ้ต้นเฟื่องฟ้าอ๋อ
เฟื่องฟ้าครับ
ครับ
ล้อตอเป็นหมื่นเป็นแสน
อือฮึ
ไอ้ที่มีน้ำหนาไม่ดอก
ดอกกระดาษกับเฟื่องฟ้าเหรอ
ครับแต่เดี๋ยวนี้หายากนะ
ตอเป็นหมื่นเป็นแสนพอหมดฤดูไปแล้วเนี่ย100ยังไม่มีใครซื้อเลย
น้อย
ครับ
พอหมดยุคพอไอ้นั่นมาเขาก็จะโปรโมทใหม่
ครับ
ครับ
ปีนี้จะเอาต้นอะไร
เมื่อก่อนในบ้านผมยังคิดเลยโป๊ยเซียนเนี่ย
โป๊ยเซียนแล้วก็
โอ้โหครับ
ครับ
มาต้นเฟื่องฟ้าแล้วก็มาตอนนี้ต้นลีลาวดี
อือฮึ ลีลาวดีครับ
สมัยก่อนที่ขึ้นตามกูโบนะ
เอาเปลี่ยนชื่อแล้วก็ไอ้นี่เลย
เดี๋ยวนี้ พอเอามาโปรโมทเขาก็บ้าคลั่งกันไป
อือฮึ
ครับ
อย่าไปบ้าตามไอ้นั่นเลยนะ
ครับ แต่ถ้าปลูกตามความประสงค์ของเราเนี่ยไม่มีปัญหา
แล้ว
ไม่มีปัญหา
ได้ แล้วทีนี้ไอ้เรื่องราวของรสนิยมอาจารย์ครับนิดนึงคือเพราะบางคนเนี่ยต้องประดับประดาเกี่ยวกับบ้าน
อือฮึ
แล้วแต่คนถ้าเกิดเอามีเสียงไม่ว่าจะเสียงที่เกิดจากฝาหอยที่เอามาแขวนตาม ประตูหน้าต่างอันเนี้ยเป็นข้อห้ามไหมครับ
อ๋ออันนี้มันถ้ามันเข้าข่ายของกระดิ่งหรือระฆังไหม
ครับ
คือถ้าเป็นเข้าข่ายกระดิ่งหรือระฆังอันนี้มันจะเป็นการไปเลียนแบบของพวกยะฮุดนะของพวกนาซอรอเขา
ครับ
ครับ
อันนี้เราก็ต้องระวังเหมือนกัน
พอลมพัดทีนึงก็เสียงก็ดังขึ้น
กุ้งกิ้ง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 ถือถ้ามันจะออกเป็นเสียงกระดิ่งอย่างนั้นพี่น้องหลีกเลี่ยงดีกว่า
ครับ
ครับผม
อย่าให้ไปเกี่ยวข้องกับอะกีดะห์ของเขา
ครับ